ป้ายังไม่เคยเจอเห็นแต่ในช่องเสียบอยใช่ไหมคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
เจอตัวจริงแล้ว
เจอตัวจริงแล้ว
ฮะ
กระท่อมชมจันทร์
กระท่อมชมจันทร์
จ้า
ที่อาจารย์ที่แต่งเพลง
อ่า ป้าก็
เอามาแน่มันล้นๆน่ะนะ
จะได้แต่ ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นความทรงจำนะ คงจะลง ป้าคงลงไม่ทันณเวลานี้เพราะว่าเน็ตของป้ามันไม่เสถียรนะคะ ก็ได้แต่ถ่ายภาพไปเก็บไว้ก่อน แล้วเข้าไปลงทีหลังก็แล้วกันนะคะ
มันยางหนีป่ะ
บรรยากาศที่
เจ้าจะเบิ้งโลดร้านเจ้าเบิ้ง
ก็จะมีพิธี ขอพรกันนะคะ
มันอยู่เขาใหญ่นะจะไม่มา ไปบ่ได้อยู่
เสียงดังจังเลย
ไปผู้เดียวนะ
อ้าวเสียงดังกับเสียงดังมาเจอกัน
เอาไปสีมาตั้ง
เดี๋ยวป้าไปถ่ายคนร้อยมาลัยนะคะ ค่ะตอนนี้ป้าก็คงได้แต่เก็บภาพ เอาไว้เป็นความทรงจำคงเอาไปลงกว่าจะได้ลงคลิปคงจะถึงที่บ้านหรือที่พักนู่นแล้วนะคะ
นะครับอยู่ถ่ายคลิปก่อนแล้วมาทางนี้มาคุยกับลุง
โอเค
มาทำคลิปกันนี่แหละ เอาพกมามอบให้กลางไลฟ์สดกลาง
ที่นี่ก็ชอบกินนะชอบกินกาแฟ
แล้วก็ยูเขาเห็น คลิปข้างบนโอม
เอามา เอามายืดเอามายืด เอามายืดเดี๋ยว
ไป
มาดิปุ๊บ
ที่หนึ่งสรุปคืนนี้ยังไง
เดี๋ยวกูเลิกซื้อเลยนะเดี๋ยว
สรุปให้เขา
บอกเลยแล้ว
เป็นใบเล็กๆครับแบบนั้นฮากาลิเป็นใบเล็กลงแต่ลมแรง
อุ้ย ลุงน่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ แล้วทำไมลมมันเย็นมาจากไหน
เขาบอกป้ายังไม่มา ไม่รู้เลยส่งน้องอ้อยเลย นี่ก็เลยโทรไหลระหว่าง
สวยมากเลยค่ะ ร้อยเสร็จแล้วก็สวยมากเลย ดอกดาวเรืองปิงปองนะ มันเหมือนลูกปิงปองสวย ดอกใหญ่สวยมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะสำหรับดาวเรือง อยากช่วยจังเลย คนที่ไปซื้อเข็มยังไม่มาเนาะ ก็อยากช่วยมาก ดอกไม้ก็สวยสวยมือป้าก็เที่ยว <laughs> จับมาก็ ป้าก็ไม่รู้ว่าเพื่อนถ่ายอะไรกันนะคุยอะไรกัน แต่ก็เห็นมีหลายช่องที่ถ่าย แต่ป้าก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายกับเขา น่าจะมี การปรึกษาหารือพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ
คู่เหรอ
น่าจะเล่นบาสป่ะ
ฮะ เราวิ่งกระสอบดีป่ะ โอ้
มีหลาย ใครๆก็ถ่าย ป้าก็ ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกเป็นความทรงจำกับบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าลานองค์ปู่นะคะ ข้างๆนะคะด้านข้าง ที่จะมีนางรำ รำที่นี่
ลุงจิมนะ ลุงจิมเขาช่องใหญ่ไง ช่องสามช่องเขาใส่วัดช่อง300,000ซับเรามันช่องแสนซับ
นี่นะครับ
แล้วป้า
ทุกคนเขาทำคลิปอยู่ อันนี้เขาก็ทำงานไปครับ
ไอ้เบิร์ด
อุ้ยนางรำมาแล้ว
ไอ้คนนี้ของใครเนี่ย
นางรำมา
เอาอันนี้ของพี่ อันนี้ของใครนี่
ป้าก็นั่งเชียร์ นั่งลุ้น
ไปสวดมนต์กับเขา
ร้อยพวงมาลัยเนี่ย เพราะว่าใกล้เวลา พอดีตอนนี้นักข่าวมาแล้วนะคะ <coughs> มา เจอเมื่อไหร่เราก็ถ่ายเมื่อนั้นนะคนดัง
ตอนนี้เราก็ขออนุญาตถ่ายนักข่าวไปก่อนนะคะ
สัมภาษณ์นักข่าวก่อนที่
ก่อนที่
สัมภาษณ์ลุง
สัมภาษณ์ลุง
เราสัมภาษณ์อมรินทร์ก่อนนะครับ ก่อนที่อมรินทร์จะสัมภาษณ์คุณลุง
ฮะ
วันนี้อยู่ทั้งวันเลยไหม อยู่ทั้งวันเลยไหม
เดี๋ยวรอดู
ทั้งวันนะ
ดูเขารำกันนะครับ
แล้วผมบอกใครอยู่ที่ไหนอยู่ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีหลายทีมไปหมดเลยครับ
คุณนาทีสัมภาษณ์ไป เดี๋ยวเราก็จะถ่ายเนาะ
กำหนดการพรุ่งนี้เป็นไงบ้าง
พรุ่งนี้ก็ทางผมทางคุณลุงออกจากนี่ประมาณบ่าย 3
ช่อง 9 ก็มาแล้วนะคะ พี่น้อง FC ก็นักข่าวก็มารอกัน ช่องใหญ่ก็มารอกันนะคะ มาแล้วก็เก็บภาพไว้ ป้าก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก <laughs> ถ่ายนักข่าวช่องใหญ่ อันนี้ช่อง 8 ด้านนี้ช่อง 8 ไหนอ่ะ
ลืม คุณเงี้ยลืม
เดี๋ยวนะ
เออ ก็เจ้าก็ลองหาเบิ่ง
ก็อยู่ที่นี่แหละนะคะ